ภาพรวมการปฏิบัติของเถรวาทและมหายาน ตอนที่ 4 อนัตตาแห่งขันธ์ห้า การประจักษ์แจ้งในความไม่ใช่ตัวตน เจริญพร ญาติโยมผู้มีปัญญาใคร่ในธรรมทั้งหลาย หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจในอุดมคติที่แตกต่างกันของสองสายทานแล้ว ในวาระนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรากฐานทางปรัชญา ที่เป็นเสมือนแว่นตาที่ใช้มองโลกและความจริงของฝ่ายเถรวาท ปรัชญานี้คือหัวใจที่ขับเคลื่อนการปฏิบัติทั้งหมด และเป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาได้ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ นั่นคือการประจักษ์แจ้งในอนัตตาของสรรพสิ่ง โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่การพิจารณาขันธ์ห้า เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน เราต้องเข้าใจก่อนว่า ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตในมุมมองของเถรวาทนั้น คืออุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือตัวเรา นี่คือของเรา หนทางที่จะทำลายความยึดมั่นนี้ได้ จึงต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจในสิ่งที่เรารักและหวงแหนที่สุดให้ถ่องแท้เสียก่อน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากธรรมบรรยายในตอนนี้คือ 1. ขันธ์ห้าคือส่วนประกอบของสิ่งที่เรียกว่าเรา พระพุทธองค์ทรงเป็นนักวิเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่เราหลงเรียกกันว่าตัวเรา หรือสัตว์ หรือบุคคลนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้มีแก่นสารที่เป็นตัวตนอยู่จริงเลย มันเป็นเพียงการประชุมพร้อมกันของส่วนประกอบห้ากอง หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้าเท่านั้น ข้อ 1 รูปขันธ์คือกองแห่งรูปธรรมทั้งหมด ได้แก่ร่างกายของเรา รวมถึงสสารวัตถุทั้งหลายภายนอก ข้อ 2 เวทนาขันธ์คือกองแห่งความรู้สึก คือสุข ทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ ข้อ 3 สัญญาขันธ์คือกองแห่งความจำได้หมายรู้ ข้อ 4 สังขารขันธ์ คือกองแห่งความคิดปรุงแต่ง ทั้งฝ่ายดี ฝ่ายชั่ว และที่เป็นกลางกลาง ข้อ 5 วิญญาณขันธ์ คือกองแห่งจิต หรือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ชีวิตของเราในทุกขณะก็คือ การทำงานประสานกันของขันธ์ทั้งห้ากองนี้ ไม่เคยมีตัวเราที่แยกอยู่นอกเหนือไปจากกองทั้งห้านี้เลย 2. อุปมาแห่งราชรถ การแยกส่วนเพื่อทำลายความยึดมั่น เพื่อทำลายความหลงผิดว่ามีตัวตนอยู่จริง พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมเปรียบเทียบไว้ในมิลินทปัญหา ที่ท่านพระนาคเสนได้สนทนากับพระยามิลิน โดยใช้อุปมาเรื่องราชรถ ท่านถามว่าราชรถนั้นคืออะไร คือล้อหรือ คือเพลาหรือ คือตัวถังหรือ หรือคือส่วนประกอบอื่นๆ เมื่อพิจารณาไปทีละส่วน ก็จะพบว่าไม่มีส่วนใดเลยที่เป็นราชรถได้โดยลำพัง แต่คำว่าราชรถเป็นเพียงชื่อเรียกที่เราสมมุติขึ้นมา เมื่อส่วนประกอบทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมกันอย่างถูกต้องเท่านั้น หากเราถอดชิ้นส่วนทั้งหมดออกจากกัน กองไว้บนพื้น ราชรถก็จะหายไปทันที เหลือเพียงกองไม้และเหล็ก ฉันใดก็ฉันนั้น คำว่าเราหรือบุคคล ก็เป็นเพียงชื่อสมมุติที่เราใช้เรียกการประชุมพร้อมกัน ของขันธ์ทั้งห้าเท่านั้น หากเราใช้ปัญญาแห่งวิปัสสนา เข้าไปแยกส่วนประกอบเหล่านี้ออกจากกัน เราก็จะพบว่าไม่มีตัวเราที่เป็นเจ้าของ เป็นผู้บังคับบัญชา หรือเป็นแก่นสารที่แท้จริง ซ่อนอยู่ในกองขันธ์นี้เลย รูปก็เป็นเพียงธาตุดินน้ำลมไฟ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็เป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตามเหตุปัจจัย นี่คือความหมายของอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง 3. ไตรลักษณ์ลักษณะสากลของขันธ์ห้า การปฏิบัติวิปัสสนาในสายเถรวาท คือการใช้สติและปัญญา เข้าไปเฝ้าดูการทำงานของขันธ์ห้าในปัจจุบันขณะ จนกระทั่งเห็นลักษณะสากลสามประการ หรือไตรลักษณ์ ที่ประทับตราอยู่บนขันธ์ห้าอย่างชัดเจน ข้อ 1 อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึก หรือความคิด ล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา ข้อ 2 ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ ทุกสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ การพยายามยึดถือในสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ข้อ 3 อนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเราโดยแท้จริง เมื่อปัญญาของผู้ปฏิบัติเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตก็จะเกิดความเบื่อหน่าย หรือนิพพิทา คลายความกำหนัดยินดี หรือวิราคะ และในที่สุดก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวเรา และของเราลงได้อย่างสิ้นเชิง หรือวิมุตติ การหลุดพ้นจากความยึดมั่นในขันธ์ห้านี้เอง คือการบรรลุอรหัตผล อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของหนทางสายเถรวาทนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร